มาเล่าให้ฟัง ผัวบอกว่า ฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอนะ เราก็อะไรเนาะบัดทีนี้ ฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอ ถามว่าบอกก่อนได้ไหม เธอขึ้นไปเดี๋ยวเธอก็เจอเอง เขาว่างั้น ฉันทำกับข้าวนะวันนี้ ทำถาดเห็ด ถาดบ้านเราเรียกถาดใช่ไหม ฝรั่งเรียกถาด แต่บ้านเราก็เหมือนในถาดกลมๆที่ทำ เหมือนพายอะ แล้วข้างในเป็นไส้เห็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันฝรั่งบด แล้วก็สเต็ก เราไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว เราก็บอกไม่เป็นไร ฉันมีปลา เดี๋ยวฉันจะผัด ว่างั้น ทอดปลาไว้ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวจะผัดพริก ว่างั้น นั่นแหละ เราก็ชอบอาหารไทยเนาะ แล้วเขาก็หุงข้าวให้ด้วย เซอร์ไพรส์อะไรรู้ไหม เอาเซอร์ไพรส์ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวไป เซอร์ไพรส์สิ่งที่เราไม่ชอบ เราบอกเซอร์ไพรส์เรา <laughs> ได้อารมณ์นินทาผัว ผัวยังไม่ตื่น รู้แหละว่าหวังดี เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ก็ทำขนมปังให้ป้านะ ป้าไม่ชอบกิน เนี่ย ดู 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 ทำขนมปังให้ บอกเซอร์ไพรส์ ไอ้ความที่ว่าหวังดี แล้วเราไม่กินเนี่ย รู้ไหม บางครั้งเขาไม่พอใจนะ ทำเหมือนงอนๆนะ ป้าเป็นคนที่กินขนมปังขาว ขนมปังขาวก็คือว่าใช้แป้งธรรมดา ไม่ใช่แป้งโฮลวีต เขาจะเป็นคนทำขนมปังกินเอง แล้วป้าจะซื้อขนมปังกิน เพราะขนมปังที่ทำป้าไม่ชอบ เหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ รถก็ติดถึงบ้าน บอกเซอร์ไพรส์ พอเห็นขนมปังแค่นั้นแหละ ขอโทษ <laughs> พูดไม่ออก แล้วก็ <laughs> พูดไม่ออก แล้วบอก ก็พูดแค่นี้ เธอไม่ชอบเหรอ ถามนะ ฉันยังไม่ได้ชิมเลย ฉันจะชอบได้ไง แล้วก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม ก้อนเดียวไม่พอนะ ทำทั้งสองก้อน แบบเนี้ยสองก้อนเนี่ย แล้วป้าจะกินยังไงเนี่ย แล้วตัวเองก็ไม่กินนะขนมปังขาวอ่ะ เนี่ยป้าก็เลยเอามาหั่น <coughs> หั่นเมื่อเช้าเนี่ย แต่เมื่อคืนน่ะ แกทำเมื่อวานใช่ไหม เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ มันเป็นขนมปังขาว ป้าก็ถามว่า นวดมือหรือใช้เครื่อง เพราะว่าเวลาป้าทำขนมปังป้าจะใช้เครื่อง เขาบอกว่าใช้เครื่องเธอ ฉันทำเหมือนที่เธอทำนั่นแหละ เออ ใช้เครื่อง เพราะว่าถ้าใช้เครื่องเนี่ยเราต้องมาดึงให้มันเป็นฟิล์มก่อนใช่ไหม เพราะเราไม่ได้ใช้แป้งหมักใช่ไหมล่ะ เออ เราไม่ได้ เออ ต้องมาดึงให้เป็นฟิล์มบางๆก่อน แต่ถ้าแกนวดมือเนี่ย มันใช้เวลานาน มันไม่เป็นฟิล์มให้เราง่ายๆหรอก ชั่วโมงหนึ่งยังไม่เป็นเลย เขาบอกทำทุกอย่างเหมือนที่เธอทำนั่นแหละ ป้าก็ไม่รู้จะทำไง เออ เขาบอก แกนั่งกินข้าวอยู่ก็บอก โอเค อะไรอย่างเงี้ย เพราะป้ากินข้าวเย็น แกกินกับข้าวที่ทำของแกละ สเต็กแกป้าไม่กินอะ สเต็กอะไรรู้ป่ะ สเต็กเนื้อกวาง ใครจะไปกินด้วย ไม่เอา <laughs> แล้วหลังจากนั้น ก่อนป้าเข้านอนนะ แล้วมาถามป้าว่า เธอ ขนมปังที่ฉันทำอ่ะ เธอจะกินไหม ถ้าเธอไม่กินจะไปให้นกว่างั้น เลยบอกว่าเอาไว้ชิมพรุ่งนี้ วันนี้ชิมไม่ไหวหรอก เดี๋ยวจะตอบพรุ่งนี้ วันนี้ต้องให้คำตอบไหม วันนี้ต้องให้คำตอบก็เลย ป้าก็เลยเอาใส่ถุงไว้ก่อน ให้มันนิ่ม แต่คิดว่าถ้าไม่กินจะโกรธ ต้องกินอยู่แล้วล่ะ <laughs> เนี่ย เซอร์ไพรส์สิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะ ป้า ขนมปังทำเองมันไม่อร่อยเพื่อนๆ ถ้าอยู่เมืองไทยอะทำกินได้นะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขา เพราะทำกินจะดีกว่า ถ้าอยู่เมืองไทยนะ เพราะขนมปังเมืองไทยมันนิ่มมาก เออ ฝรั่งไม่ค่อยชอบ เขาชอบแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ อุ้ย ยาวอีกแล้วคลิปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ เล่าถึงเซอร์ไพรส์ของผัว แค่นี้ก่อนจ้า